สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock News Update ในช่วง Pre-Open Report ประจำวันอังคารที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ ช่องทาง YouTube หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นออนไลน์ Pre-Open Report วันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันภัชชา ภัทรเดชาธรรมค่ะ เช่นเคยนะคะ เช้าๆ แบบนี้เราไปตรวจสอบภาวะการการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นยุโรปมีการปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้ง 3 ดัชนี โดยหุ้นกลุ่มน้ำมันธนาคารและสาธารณูปโภคได้ปรับตัวขึ้น จากความหวังที่ว่าการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของเศรษฐกิจยูโรโซนนั้น จะบดบังความเสี่ยงจากการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกทำให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.59% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.20% ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.56% ส่วนทางด้านตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีก็มีการปิดปรับตัวสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบค่ะ โดยได้แรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มพลังงาน รวมถึงหุ้นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการเปิดเศรษฐกิจ อย่างเช่นกลุ่มธุรกิจเรือสำราญและกลุ่มสายการบิน ขณะที่นักลงทุนได้จับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ในเดือนสิงหาคมของสหรัฐในวันนี้รวมไปถึงการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในวันที่ 21-22 กันยายน ทำให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ 0.76% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.23% ดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวลดลง 0.07% จากภาวะการการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเดี๋ยวเราไปตรวจสอบทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะเราไปดูความเคลื่อนไหวของ2หุ้นในกลุ่มบริการสินเชื่อกันค่ะอย่างทางบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนหรือว่าติดล้อและบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่าสวัสดิ์ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่าติดล้อจ่อเข้า MSCI กำไร 3,100 ล้านโต 30% สวัสดิ์ลั่นปี 65 สินเชื่อวิ่งแรงเพิ่ม 20-30% ผู้สื่อข่าวได้รายงานนะคะว่าบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินได้กำหนดคำแนะนำซื้อหุ้นติดล้อพร้อมกับประเมินราคาเป้าหมายไว้อยู่ที่ 50 บาทโดยเป็นผลจากแนวโน้มกำไรสุทธิปี 2564 จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 3,100 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 30% จากปีก่อนซึ่งถือว่าดีกว่ากลุ่มจำนำทะเบียนรถด้วยกันประกอบกับเงินติดล้อนั้นเป็นรายใหญ่ในธุรกิจจำนำทะเบียนและมีการกระจายรายได้ผ่านธุรกิจประกันที่ดีโดยรวมยังมีโอกาสเติบโตสูงทั้ง2ธุรกิจรวมถึงฐานเงินทุนที่แข็งแกร่งจากกลุ่มผู้ถือหุ้นนั่นก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนหรือว่าเบและเครดิตเรตติ้งที่ดีระยะกลางและมีโอกาสเข้าคำนวณดัชนี MSCI ของรอบเดือนพฤศจิกายนปี 2564 และ PBV เหลือเพียง 4.0 เท่าซึ่งต่ำกว่ากลุ่มส่วนทางด้านนายณัฐวัฒน์อนันตธนนิตผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและพัฒนาธุรกิจบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนหรือว่าติดล้อได้กล่าวว่าบริษัทได้รับสินเชื่อจาก IFC หรือว่าบรรษัทเงินทุนระหว่างประเทศขณะที่นางสาวธิดาแก้วบุตตาผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์สวัสดิ์ได้เปิดเผยค่ะว่าบริษัทยังคงเป้าหมายสินเชื่อปีนี้เติบโต 20% จากกลุ่มธุรกิจสินเชื่อรถยนต์และจะควบคุมหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ไม่เกินระดับอยู่ที่ 4-5% ส่วนปี 2565 คาดว่าสินเชื่อจะมีโอกาสเติบโต 20-30% อีกทั้งยังเตรียมงบลงทุนไว้ประมาณ 60 ล้านบาทเพื่อขยายสาขาเพิ่มอีก 200-300 แห่งค่ะ ก็ถือว่าทั้ง2บริษัทนี้มีแนวโน้มการเติบโตที่ดีทีเดียวนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็คงต้องมาจับตากันดูต่อนะคะว่าเรื่องของราคาหุ้นจะมีการปรับตัวตอบรับในทิศทางใดนั่นเองละค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกรณีใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญของ JMART ครั้งที่ 5 หรือว่า JMART W5 ที่ราคาก็ปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะตามพาดหัวข่าว JMART เพลินว5ราคาสุดแพง 70 บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ความเคลื่อนไหวของ JMART W5 ปิดอยู่ที่ 19 บาท 20 สตางค์ปรับเพิ่มขึ้น 6 บาท 60 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 2.38% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 135 ล้าน3แสนบาท โดยนายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้กล่าวค่ะว่า สาเหตุที่ JMART W5 ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ มาจากแรงเก็งกำไรของนักลงทุน หลังจากมองว่าให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหุ้นแม่อย่าง JMART และใช้เงินลงทุนที่น้อยกว่า โดยราคา JMART W5 เปิดซื้อขายวันแรกเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2564 อยู่ที่ 7 บาท 5 สตางค์ ถึงวันที่ 10 กันยายน 2564 ปิดอยู่ที่ 12 บาท 60 สตางค์ เพิ่มขึ้น 78.7% ซึ่งเมื่อเทียบกับราคาหุ้นของ JMART ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย ก็พบว่าราคาหุ้นแม่นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 25.29% เท่านั้น อย่างไรก็ตามกรณีนี้ถือว่า JMART W5 ซื้อขายในราคาระดับที่สูงกว่า JMART เนื่องจากว่าหากว่ารวมราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ 70 บาท เข้าไปกับราคาวอร์เรนต์ก็จะสูงกว่าหุ้นแม่ในกระดาน ดังนั้นจึงเชื่อว่าในวันใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ 30 กันยายนนี้ จะไม่มีผู้ใช้สิทธิ์ ส่วนทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ได้ระบุค่ะว่า JMART W5 มีความผันผวนตามราคาหุ้นแม่ โดยจำนวนวอร์เรนต์ที่ออก 50,980,000 หน่วย จัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิม ในอัตราส่วนอยู่ที่ 20.24675 หุ้นเดิม ต่อ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ อัตราใช้สิทธิ์อยู่ที่ 1 ต่อ 1 ราคาใช้สิทธิ์ 70 บาท อายุ 4 ปี สามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันทำการสุดท้ายของทุกไตรมาส โดยใช้สิทธิ์ได้ครั้งแรกในวันที่ 30 กันยายนนี้ และจะใช้สิทธิ์ได้ครั้งสุดท้ายในวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นวันหมดอายุไม่ใช่ call warrant บริษัทไม่สามารถเรียกให้ผู้ถือใบสำคัญแสดงสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์ก่อนกำหนดได้ค่ะ ซึ่งราคาที่ผันผวนทั้งหุ้นและ warrant แบบนี้เนี่ยนักเก็งกำไรหรือว่าใครที่ชอบเล่นแบบสั้นๆ ก็คงจะต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ต่อเนื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกรณีการบริหารจัดการดาวเทียมไทยคมค่ะ ที่ก็ดูแล้วเนี่ยชักจะมีความอลเวงเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนทีเดียวนะคะ ตามพาดหัวข่าวที่ว่า บริษัทประกันมึนตึบโมเดลพี่เลี้ยงดาวเทียม NT ผู้สื่อข่าวรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวจากวงการบริษัทประกันภัยได้เปิดเผยกับข่าวหุ้นธุรกิจของเรานะคะว่า กรณีรูปแบบธุรกิจบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT ที่จะให้บริษัทไทยคมจำกัดมหาชนหรือว่าไทยคม มาร่วมเป็นพี่เลี้ยงบริหารดาวเทียมไทยคม 4 และ 6 หลังจากหมดอายุสัมปทานนั้น ไม่ทราบว่าจะออกมาเป็นรูปแบบใด เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่สำคัญธุรกิจดาวเทียมมีมูลค่าสูงเป็นหมื่นล้านบาท หากว่ารูปแบบธุรกิจยังไม่ชัดเจน ย่อมมีผลต่อการรับประกันภัยอย่างแน่นอนในเรื่องดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจะต้องเป็นตัวกำหนดเรื่องตัวเลขเบี้ยประกันภัย หากว่ามีความเสี่ยงสูง เบี้ยประกันต้องสูงตามไปด้วย และที่สำคัญดาวเทียมไทยคม 4 และ 6 ไม่ได้อยู่ภายใต้การบริหารโดยตรงจากไทยคม ที่มีความเชี่ยวชาญมากที่สุดอีกต่อไปแล้ว ส่วนทางด้านนางสาวปานทิพย์ศรีพิมลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสคร.ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าคนร.โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ได้มีคำสั่งให้ NT จัดทำแผนแนวทางการรับมอบและการบริหารดาวเทียมและลูกค้าในรายละเอียดที่ชัดเจนเพื่อรักษาผลประโยชน์ภาครัฐและการให้บริการที่ต่อเนื่องขณะที่นายอนันต์แก้วร่วมวงประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยคมได้เปิดเผยว่าบริษัทไม่สะดวกให้ข่าวเกี่ยวกับดาวเทียมไทยคม 4 6 7 และ 8 แม้ว่าจะเป็นประเด็นที่สังคมอยากรู้แต่ก็มีผู้ที่เห็นว่าบริษัททำอะไรก็ผิดไปหมดดังนั้นคงต้องให้ NT หรือว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES เป็นผู้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาร่วมบริหารดาวเทียมไทยคม 4 และ 6 เนื่องจากว่าเป็นเจ้าของทรัพย์ ส่วนบริษัทนั้นเป็นผู้ปฏิบัติส่วนแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลได้มีการเปิดเผยนะคะว่าการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบการดำเนินการตามสัญญาดำเนินกิจการดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศโดยมีพลเอกวิทิวัฒน์ รัชตนันท์อดีตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานกรรมการนัดแรกวานนี้มีการชี้แจงภาพรวมและความเป็นมาของสัญญาสัมปทานดาวเทียมเท่านั้นยังไม่มีข้อสรุปแต่อย่างใดโดยที่ประชุมได้มีการนัดประชุมกันทุกสัปดาห์เพื่อให้เกิดความคืบหน้าว่าประเด็นอะไรที่ทำให้เรื่องดังกล่าวล่าช้าและใครมีส่วนรับผิดชอบบ้างในเรื่องนี้หลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ตัดสินมาตั้งแต่ปี 2553 แต่กลับไม่มีความคืบหน้าเพื่อรายงานคณะรัฐมนตรีต่อไป นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรายละเอียดเกี่ยวกับการบริหารดาวเทียมไทยคมนั้นจะมีความชัดเจนในรูปแบบใดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของแนวโน้มธุรกิจในงวดครึ่งหลังปี 2564 ของทางบริษัท TKS Technology จำกัดมหาชนหรือว่า TKS ภายหลังจากที่เข้าถือหุ้นบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือว่าสบายตามพาดหัวข่าวที่ว่า TKS บันทึกกำไรสบายหนุนผลงานครึ่งหลังสวย นายจุติพันธ์มงคลสุธีกรรมการผู้จัดการ TKS ได้กล่าวนะคะว่าแนวโน้มธุรกิจในช่วงครึ่งปีหลัง 2564 คาดว่าจะยังสามารถเติบโตได้โดยจะรับรู้กำไรจากการเข้าถือหุ้นสบายในสัดส่วน 9.68% ขณะเดียวกันสบายถือหุ้นในบริษัท TBSP จำกัดมหาชนหรือว่า TBSP ในสัดส่วน 73.48% ซึ่ง TKS ถือหุ้น TBSP ในสัดส่วน 25% สำหรับการจับมือเป็นพันธมิตรกับสบายทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจไปมุ่งเน้นเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีรวมทั้งยังช่วยเสริมให้กับกลุ่ม TKS ซึ่งก็รวมถึงทั้ง TBSP และบริษัทซินเนคประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่าซินเนคให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดระบบนิเวศด้านเทคโนโลยี การเติบโต และเพิ่มความหลากหลายของธุรกิจ การให้บริการสิ่งพิมพ์และธุรกิจบัตรพลาสติกของกลุ่ม TKS ที่จะมีโอกาสเข้าถึงฐานลูกค้ารายใหม่ ในตลาดการเงินอิเล็กทรอนิกส์และการบริหารจัดการศูนย์อาหาร ซึ่งเป็นคู่ค้าเดิมของสบาย รวมถึง TBSP นั้นก็มีโอกาสร่วมลงทุนในธุรกิจการจำหน่ายสินค้าผ่านตู้ขายสินค้าอัตโนมัติของสบายด้วยต้นทุนที่ลดลงด้วยนั่นเองค่ะ ก็น่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องของงบครึ่งปีหลังของทาง TKS เองเนี่ยภายหลังจากที่มีการจับมือกับสบายแล้วเนี่ยนะคะจะออกมาสวยงามตามที่ผู้บริหารได้มีการส่งสัญญาณไว้หรือไม่อย่างไรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้กันนะคะด้วยเรื่องของแนวโน้มราคาหุ้นของทางบริษัท TTCL จำกัดมหาชนหรือว่า TTCL ค่ะภายหลังจากที่วานนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงตามพาดหัวข่าวที่ว่า TTCL วิ่งฉิว 12% รับข่าวดีได้งานโรงไฟฟ้า 2,000 ล้าน ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าวานนี้ค่ะราคาหุ้นของ TTCL ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามแรงซื้อเก็งกำไรหลังจากบริษัทได้แจ้งงานก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะในประเทศเวียดนามมูลค่า 2,000 ล้านบาทโดยระหว่างวันราคาปรับขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ราคา 5 บาท 5 สตางค์ก่อนลงมาปิดตลาดอยู่ที่ 5 บาทปรับเพิ่มขึ้น 56 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 12.61% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 312,510,000 บาท สำหรับโครงการก่อสร้างดังกล่าวเป็นการออกแบบวิศวกรรมการจัดซื้อเครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและทดสอบการเดินเครื่องระยะเวลาโครงการ 24 เดือนขณะที่ผลการดำเนินงานงวดครึ่งแรกของปี 2564 บริษัทมีกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทอยู่ที่ 67,280,000 บาทลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 125,950,000 บาทอย่างไรก็ตามบริษัทมีส่วนแบ่งจากการร่วมทุนอยู่ใน TTCL Gas Power Private Company Limited หรือว่า TTGP ซึ่งเพิ่มขึ้น 28% อยู่ที่ 74 ล้านบาทเนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าในประเทศเมียนมานั้นได้เดินเครื่องเต็มกำลังการผลิตค่ะ ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมสำหรับ TTCL โดยเฉพาะงานใหม่ค่ะที่มีมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาทนะคะที่จะช่วยเข้ามาหนุนผลประกอบการในอนาคตที่เติบโตได้อย่างโดดเด่นทีเดียวนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการต่อไปได้นะคะกับรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษค่ะกับคุณพัชระอารยการกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบลูบิกกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่าบีบิกในประเด็นที่ว่าเจาะลึกบีบิก IPO น้องใหม่สายเทคจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามกันได้ค่ะทางคลื่นวิทยุ FM 102 MHz รวมถึงข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ได้ตั้งแต่เวลา 9:35 น.ค่ะสำหรับช่วงนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน